แม่
แม่ ต้องเวลา
วัยรุ่นอย่างเรานะคะ วันธรรมดาแบบนี้ก็ต้องมาที่
เราเธอ
ตรงนี้ค่ะเพื่อน
เขาเล่นใหญ่มากช่วงนี้เพราะว่าเขามีแคมเปญที่แบบแม่
โลตัสเล่นใหญ่เพราะอะไร
แม่
แคมเปญเขานะในทุกวันเกิดโลตัสนะแม่ ยี่สิบแปด ปี ยี่สิบเก้า ปีเขายิ่งใหญ่แต่ปีนี้ครบรอบ สามสิบ ปีโลตัสใหญ่มาก
และเขาได้พาคนคนหนึ่งมาหาเราซึ่งเขาน่าจะน่าจะมารอเราแถวนี้นะแม่
นี่แหละ แม่ ตรงนั้นแม่
เห็นแล้วไกลๆ
เขามาอยู่กับเราที่โลตัสเลียบด่วนไปแม่
คนนั้นปะ
คนนั้นคนนั้น
คือไม่มาไม่ได้แล้วแม่ถ้าเขาถ้าเขาพาคนนี้มา
เราก็ต้องมาโอ้ได้แล้วเห็นแล้ว
คุณผู้ชมคะ ใจเย็นนะคะอย่าเพิ่งแพนไปนะคะใจเย็นนะคะ
และตอนนี้คือตัวนี้เอาตัวบังละ
บุคคลท่านนั้นก็คือ
และที่เห็นนะคะเขาคือ brand ambassador เนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปีโลตัสของเราค่ะ
กงอยู่
และย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่สามารถอุ้ม standee กลับบ้านได้นะคะจะมีคนพุ่งชาร์จนะคะและสัญญาณจะดัง
สัญญาณดัง ไม่ควรมาอุ้มไป
เราควรมาอ่านกติกาตรงนี้ค่ะ
ควรมาอ่านตรงนี้ที่สำคัญมากกว่า
เราจะได้รู้ว่าทำยังไงเราจะได้ไปร่วมงาน Lotus thirty Anniversary with กงยู in Bangkok
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ไอ้ตรงเนี้ยน่ารักแม็กกี้
นี่เขาบอกว่า
ซื้ออะไรก็ได้เจอกงยูอ่ะ
ซื้ออะไรก็ได้โจกงอยู่ใช่นี่ไง
ตรงเนี้ย
ถ้าแม่สะสมใบเสร็จช้อปปิ้งทั้งใน
ได้เอ่ย
ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยแล้วสะสมได้
ได้ทั้งหมด เดี๋ยวโอกกี้จะมาอธิบายให้ฟังโดยละเอียดว่าทำยังไงถึงจะได้ไปเจอกงยูในแคมเปญนี้ของ Lotus กันค่ะ
เพราะฉะนั้นห้ามเลื่อนผ่าน อี พี นี้เด็ดขาด
ไปช้อปปิ้งกันเดี๋ยวโอบอกกติกาค่ะ ไปตรงของสดก่อน
ฉันจะซื้อของสด ให้ลูกให้สามีจริงๆความฝันของกี้นะคะโอคือการเป็นแคชเชียร์
จริง
อยากได้มีมีการกดมีการสแกนเอาล่ะค่ะเข้าสู่โลกของการช้อปปิ้งเต็มตัวแล้วค่ะแม่อุ้ยแม่ของสดเยอะมากเขาเลือกส้มอะไรกันน่ะออสเตรเลียนแมนดาริน
เอาล่ะค่ะ แมนดารินเด้อ
เอาแล้วอยากซื้อส้มละตอนนี้
ใช่
ตระการตา
ที่นี่คืออาณาจักรแห่งการช้อปปิ้งของเราผักกาดแม่หยิบผักกาดขาวมา present สิ
ผักกาดขาวนะคะ layer ของเขาแบบเป็น layer ที่แน่นผักดีตั้งแต่เดินกวาดสายตาดูมาแม่ผักสดสด
ผักดี ผักสดผลไม้ดีแล้วเนี่ยอยู่โลตัสสาขาตรงข้ามบ้านโอบจริงๆโอบคือ
ราคาดีด้วยนะ
queen ของสาขานี้นะเวลามาก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โด่งดังมากในแถบแถบผักดองอันเนี้ยโอบฮอตมาก
อันนี้ยังมีเลยอ่ะ ไชโปอ่ะ
ไชโปก็มีแล้วก็จริงๆอ่ะการที่ทางสามสิบปีโลตัสเขามีกงยูมาแม่แล้วถ้าทุกคนอยากเจอกงยูอย่างที่แม็กกี้เจอทำยังไงอ่ะ
ง่ายมากแม่ก็แค่มาเจอกันที่งาน Lotus thirty Anniversary with กงยู in Bangkok
แล้วจะทำยังไงแล้วจะทำยังไงถึงจะได้ไปเจอกงยูวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ที่ Impact Exhibition Hall กติกาเป็นอย่างนี้ค่ะ
สำหรับการไปเจอกงยูในรอบนี้นะคะ โลตัสเนี่ยเขามีแคมเปญแบบง่ายมาก ๆ เลยค่ะ เพราะซื้ออะไรก็ได้เจอกงยู เพียงช็อปที่โลตัสมีให้เลือก สอง แบบค่ะ วิธีแรกนะคะคือ Top Spenders เพียงสะสมใบเสร็จจากร้านค้าหรือซูเปอร์มาร์เก็ตทุกใบเสร็จจะช็อปสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านค้าใดๆก็ได้ที่โลตัสทุกสาขานะคะ สามารถนำส่งมาสะสมเป็น Top Spender ได้จำนวนทั้งหมด สองพัน สิทธิ์โดยจะเลือกเป็น Top Spender ฝั่งซูเปอร์มาร์เก็ตหรือฝั่งร้านค้า mall ก็ได้ อยู่ที่ว่าชอบฝั่งไหนเยอะกว่ากัน แต่ Top Spender นี้นะคะ แอบกระซิบว่าร้านทองไม่ร่วมรายการนะจ๊ะ วิธีที่สอง แม่ออบแม่ออบวิธีที่สองอะไร แม่ออบแม่ออบแม่แม่ออบแม่ วิธีที่สองคืออะไร
ใจเย็นๆแล้วเอาของมาคิดเงินก่อนค่ะ วิธีที่สองเขาเรียกว่า Lucky Draw ค่ะ รับเพิ่มหนึ่งสิทธิ์ลุ้นชิงโชคหนึ่งที่นั่งไปนั่งเจอกงยู เมื่อช็อปหรือซื้อสินค้าร้านใดก็ได้ทุกหนึ่งร้อยบาท เขาจับรางวัลทุกสัปดาห์ ใครที่เป็นสายดวงดีมาลุ้นแบบที่สองดีกว่าค่ะ และจำนวนไม่น้อยนะคะ ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย สิทธิ์ค่ะ และเมื่อกี้ที่แม่กี้บอกว่าใบเสร็จร้านทองอ่ะเอาไปรวมกับ Top Spender ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
อย่ากังวลนะคะ Lucky Draw เนี้ยเราสามารถใช้ใบเสร็จร้านทอง สามารถนำมาส่งชิงโชค Lucky Draw ได้ค่ะคุณแม่ น้องขอเสริมนิดนึงว่าแค่ก้าวขาเข้ามาในโลตัสเนี่ยช็อปครบ หนึ่งร้อย บาทโลตัสทุกช่องทางนะคะ จะกินหรือช็อปของเข้าบ้านแบบนิดเดียวก็มีสิทธิ์ลุ้นโชค เขาช็อปทุกวันแม่ เข้าซูเปอร์มาร์เก็ตบ่อยก็ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นมากขึ้นไปโลตัสทุกวันไหมคะต่อจากนี้
และคุณผู้ชมค่ะ พอช็อปเสร็จนะคะ อย่าลืมนำใบเสร็จของซูเปอร์มาร์เก็ตหรือ mall นะคะ ไปกรอกข้อมูลใน Lotus Smart App ค่ะ เพื่อสะสม Top Spender นะคะ หรือว่าเป็นการลุ้นสิทธิ์ Lucky Draw กันนะคะ เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะมาอธิบาย Journey อย่างง่ายๆกันดีกว่า แม่
ความฝันเลยแม่
อธิบาย Lotus Smart App วิธีการกรอกข้อมูลนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ แค่เมื่อช็อปเสร็จนะคะ สามารถเข้าไปกรอกข้อมูลใบเสร็จที่ Lotus Smart App ได้เลยค่ะ มี สาม ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ขั้นแรกนะคะ เข้าไปที่ปุ่ม My Lotus นะคะ จากนั้นคลิกที่แบนเนอร์ของกิจกรรมค่ะ แล้วก็ลงทะเบียนกรอกข้อมูลใบเสร็จนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดตามต่อได้ใน Facebook Lotus หรือว่าคลิกดูที่ลิงก์ใต้แคปชั่นได้เลยค่ะ
คูปองเนี้ย
เท่าไหร่
ถ้าสั่งทาง Lotus Smart App ลดหกร้อยบาท
รปภ
กิจกรรมนี้ค่ะ ไม่อยากบอกเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเฉพาะคนที่เป็นสมาชิก My Lotus เท่านั้นนะคะ ดังนั้นถ้าใครดูน้องว่าปอกับน้องคุกกี้อยู่แล้วยังไม่ได้สมัครเป็น member ไม่ได้สมัครเป็นสมาชิก
ค่ะ
My Lotus มันต้องสมัครด่วนเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ วันที่เราดูกันเนี่ยจนถึง สอง ตุลาคม
โอ้ มีเวลา
สองตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระบุพศเดี๋ยวมาเออเอะอึงกัน
เอาล่ะแม่ ในเมื่อความฝันของเรามันต้องมีการสานต่อ เพราะฉะนั้นวันนี้นะกี้จะไม่ทำงานละ จะเดินเข้าไปช็อปตั้งแต่ในซูเปอร์มาร์เก็ต เดินทุกซอกทุกตารางนิ้วของโลตัส ไปจนถึง mall และซื้อทุกร้าน